สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ สวัสดีครับอยู่กับคุณครูยอดครับวันนี้ครับและที่สำคัญครับคุณครูยอดไม่ได้มาคนเดียวครับมีอีกหนึ่งโปรแกรมมาฝากเด็กๆในเทอม2นี้นั่นคือโปรแกรมอะไรนะฮะ เยี่ยมมากครับขออีกครั้งหนึ่งโปรแกรม Paint 3D นั่นเองนะครับ หลังจากครั้งที่ผ่านมาเด็กๆได้ทดลองเปิดโปรแกรม Paint 3D ไปแล้วใช่ไหมครับเด็กๆรู้จักกับไอคอนของเขานะครับวิธีการเปิดก็ไม่ยากนะครับนะเพียงตามหาไอคอน Paint 3D ให้เจอเด็กๆก็สามารถคลิกหรือ double click เข้าไปได้เหมือนกับเปิดโปรแกรม Paint ในเทอมที่ 1 เลยนะครับส่วนครั้งที่แล้วเด็กๆได้รู้จักกับอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นคือเครื่องมือ Shape นั่นเองนะครับซึ่งยังเป็น shape แบบ 2D ยังเป็น shape แบบธรรมดาอยู่เหมือนที่เราเคยเรียนในเทอมที่ 1 เลยใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญในเทอมที่2เนี้ยก็จะมีเครื่องมือมีตัวช่วยนะครับช่วยจัดการภาพให้สวยงามนะครับได้ดั่งใจเรามากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะในครั้งที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการหมุนภาพนะครับการ Copy ภาพหรือว่าการใส่สีที่ภาพนะครับทำให้ เราสร้างสรรค์เราวาดภาพนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเอาล่ะแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องราวของ shape แบบธรรมดาอยู่แต่ครั้งนี้เราเริ่มเข้าสู่ในการ ใช้เครื่องมือแบบ3มิติแล้ว นะครับ นั่นคือเครื่องมือที่ทำให้เรา สร้างภาพได้สมจริงมากยิ่งขึ้นครับ เห็นความนูนความเว้าเลยครับ เห็นสัดส่วนต่างๆ โดยเฉพาะวันนี้ครับ เด็กๆจะได้ใช้เครื่องมือ 3D Model ไหนลองฟังให้ดีนะครับ อีกครั้งหนึ่งว่า 3D Model เยี่ยมมาก เด็กๆพูดตามครูยอดบ้างดีกว่า 3D Model เยี่ยมมากครับ เครื่องมือนี้ก็จะให้เด็กๆนะครับ ใช้นะครับในการวาดรูปร่างต่างๆ คราวนี้เป็นรูปร่างแล้วนะ เด็กๆลองดูภาพนี้ครับ นี่เลยคือเครื่องมือคือรูปร่างที่อยู่ใน 3D Model แล้วแหละ เด็กๆเห็นรูปร่างนี้ เด็กๆคิดว่าคุณครูยอดอยากจะวาดอะไรครับ ใช่แล้วมีแขนมีขามีศีรษะแบบนี้ ก็เป็นรูปร่างแบบคนใช่ไหมฮะคุณครูยอดอยากวาดคนใน Paint 3D คุณครูยอดใช้ 3D Model รูปร่างนี้ได้เลยนะครับ ส่วนภาพต่อไปภาพนี้ฮะ เด็กๆรู้จักดีเลยที่บ้านก็มีใช่ไหมฮะเป็นรูปน้องหมานั่นเอง เป็นรูปทรงแบบสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เพราะฉะนั้นใน Paint 3D เนี่ยจะมีรูปร่างต่างๆนะครับนะแบบพื้นฐานนะแบบที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ รอคอยเด็กๆอยู่แล้วให้เด็กๆไปสร้างสรรค์ให้เด็กๆไปใช้ได้เต็มที่เลยนะฮะแล้ววันนี้เด็กๆจะรู้จักกับ 3D Model กันครับเอาล่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปเมื่อกี้เราพูดถึงรูปร่างของคนใช่ไหมครับ ซึ่งมีศีรษะมีแขนมีขา วันนี้เราไปสลัดแขนสลัดขาออกกำลังกายกันสักหน่อยดีกว่านะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับเพลงนี้ฮะจับอวัยวะ สลัดแขนสลัดขารอเลยนะทุกคนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ยกมือขึ้นมาจับตา เลื่อนไปจับหูดีกว่า จมูกอยู่กลางใบหน้า ย้ายลงมาจับปากเบาๆ เอ้า ไหล่ของเธออยู่ไหน อยู่ใกล้ๆที่แขนของเรา จับแขนจับขาจับเข่า จับแขนจับขาจับเข่าจับเอวของเรา หมุนตัวไปมา ยกมือขึ้นมาจับตา เลื่อนไปจับหูดีกว่า จมูกอยู่กลางใบหน้า ย้ายลงมาจับปากเบาๆ เอ้า ไหล่ของเธออยู่ไหน อยู่ใกล้ๆที่แขนของเรา จับแขนจับขาจับเข่า จับแขนจับขาจับเข่าจับเอว ของเรา หมุนตัวไปมา
โอ้โห ทนรอไม่ไหวแล้วครับกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของโปรแกรม Paint 3D นั่นเองนะครับ หรือโปรแกรม Paint ที่สร้างสรรค์งานแบบเป็น3มิตินะครับ และบอกไว้เลยนะฮะว่าวันนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการ วาดภาพ3มิติแล้วนะครับ ภาพ3มิติเลยนะครับนะ ก็จะมีความเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น จะมีความสูง ความยาว ความกว้างนะครับ และหมุนดูได้รอบทิศทุกทิศเลยครับ 360 องศาครับ แต่ก่อนอื่นขอทบทวนกับเครื่องมือครั้งก่อนก่อนครับนะครับ ในเครื่องมือนี้ครับ 2D Shapes นะครับนี่นะครับ เรื่องรูปทรงตรงนี้นะ นี่ที่เราเคยใช้กันใช่ไหมฮะ และเครื่องมือต่างๆ นี่เด็กๆลองดูเครื่องมือเหล่านี้ด้วยนะ เพราะเครื่องมือเหล่านี้ที่เด็กๆเห็นพวกโรเตทพวกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ จะมาปรากฏอยู่ในเครื่องมือใหม่ๆที่ใช้ในวันนี้ด้วยนะ ตรงนี้เด็กๆสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบปึ๊บ เอาล่ะ อยากไปดูเครื่องมือใหม่ในวันนี้แล้วล่ะ อยากเริ่มการใช้งานแบบ3มิติแล้วนะครับ คุณครูยอดขอเคลียร์ภาพนี้ออกก่อนนะ กด undo นะครับ นี่ที่คุณครูยอดแถมให้ครั้งที่แล้วนะครับ undo เพื่อ ย้อนกลับนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มใช้ตรงนี้แล้วนะครับ เครื่องมือ 3D Shape นะครับ หรือ Shape แบบ3มิตินั่นเอง คุณครูยอดคลิกเลยครับ นี่เด็กๆลองมาดูเครื่องมือทางด้านขวาครับ ตรงนี้ยึกยึกยือยือน่ารักข้ามไปก่อนแน่อุบไว้ก่อน ตรงนี้คล้ายๆกับเชฟเลยก็ข้ามไปก่อนครับ เพราะว่าวันนี้คุณครูยอดมีนี่เลยครับ รูปทรงเป็นรูปร่างเลยครับ รูปร่างทั้งคนและสัตว์นะครับ ตรงนี้มีชื่อว่า 3D Models นะครับ ลองพูดพร้อมกัน 3D Models เยี่ยมมากครับ เป็นรูปร่างอัตโนมัติครับ ที่รอคอยเด็กๆอยู่แล้วนะครับ เป็นรูปร่างพื้นฐานที่เราใช้กันบ่อยๆนะ จะเป็นรูปผู้ชายผู้หญิงนะครับ เป็นรูปน้องหมาน้องแมวและปลาที่โปรแกรมเขาเตรียมไว้ให้เด็กๆฮะ วันนี้คุณครูยอดลองเลือกผู้ชายสักหนึ่งคนดีกว่า ลองคลิกครับ ผู้ชายมาเลย นะครับ แล้วก็มาลากเส้นที่กระดาษเหมือนกันครับ คลิกลากเมาส์เหมือนกัน นี่ เป็นรูปผู้ชายเลยนะครับ เมื่อคลิกลาก และปล่อยเมาส์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ นั่นหมายความว่าเด็กๆยังสามารถปรับแต่งภาพนี้ได้ครับ โดยการขยับเมาส์ครับ ขยับเคอร์เซอร์ไปไว้ตรง มุมนะ จะกลายเป็นลูกศร2แฉกใช่ไหมครับ ขยายได้ ย่อได้ครับ เป็นผู้ชายตัวโต เป็นผู้ชายตัวเล็กๆ นี่นะครับนะ ปรับแต่งได้ตามใจชอบครับ ปึ๊บ นี่เรียบร้อย เด็กๆสามารถหมุนได้นะ หมุนได้เหมือนเดิม ใช้ rotate เด็กๆ อยากลองใช้เครื่องมือไหน ลองใช้ดูครับ ลองหมุนดู ลองหมุนดู ไหนเด็กๆ ลองหมุนตามครูยอดนะ คุณครูยอดหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยปึ๊บ โอ้โห ปวดคอเลยนะ ปวดคอเลย เอากลับไปที่เดิม เอากลับไปที่เดิมครับ ลองหมุนได้ครับ เขามีเครื่องมือไหน ให้เราใช้ เราลองใช้เลย ลองดูซิ ตรงหมุนตรงนี้จะมีไว้ทำอะไร จะหมุนเหมือนกันไหมเนี่ย ลองหมุน อุ้ย โอ้โห ตรงนี้เป็นแหงนขึ้น แหงนลงใช่ไหมครับ นี่ แหงนขึ้น ก้มลงนะครับ ปรับไปตามนี้เลยนะครับ นี่แหละ คือ3มิติจริงๆแล้วตรงนี้แหละ นี่นะครับ และข้างล่างล่ะ หมุนแบบไหน โอ้โห นี่เลย หมุนรอบตัวเลยครับ ปึ๊บ หมุนรอบตัวเลย ตรงนี้ทำอะไรได้เนี่ย ปึ๊บ ให้นูนออกมาจากกระดาษใช่ไหมเนี่ย เอากลับไป เอากลับไป ปึ๊บ ประมาณนี้ ปึ๊บ กลับมาเหมือนเดิมครับ ชึบ เรียบร้อย ย้ายได้ เอ๊ะ แล้วเราลองมาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า ฝั่งนี้เขามีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย เขามี Edit Color ใช่ไหมครับ ลองคลิกดูดีกว่า เหมือนกับในเทอมที่1เลยใน Paint น่ะนะครับ เด็กๆครับ ลองดูซิ คุณครูยอดคลิกปุ่มนี้ Edit Color เขามีเอาไว้ทำอะไรครับ คิดว่าเด็กๆคงเดาถูก ก็มีไว้เปลี่ยนสีเจ้าโมเดลนี้แหละนะครับ เมื่อต้องการสีไหนก็คลิกไปเลย ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ นี่แค่นี้ครับ คลิกที่กระดาษ1ครั้งตอนนี้รูปของเราก็เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้วนะ คุณครูยอดปรับแก้อะไรไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ ชึบ นะครับ อ้าว ลองดูต่อครับ ยังมีโมเดลชิ้นอื่นให้เราเลือกใช้งาน หากคุณครูยอดอยากเลือกเป็นรูปน้องหมาดีกว่า ใช้รูปไหนดี โมเดลนี้เป็นรูปน้องหมาไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมครับ อ๋อ นี่น้องแมว cat นะครับ นี่ dog นะครับ คลิก1ครั้ง น้องหมามาเลย คลิก ลาก ช่วยกัน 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 ปล่อย อุ้ย น่ารักจังอะ เอาขยายน้องหมาให้ตัวโตเลย โอ้โห ตัวโตกว่าครูยอดอีกได้ไหมเนี่ย ให้น้องหมาย่อลงหน่อยครับ เด็กๆ โอ้โห ตัวใหญ่มากกลัวนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่เลย ลองหมุนน้องหมาดูนะครับ ด้วยเครื่องมือ rotate นี่แหละนะครับ ลองหมุน หมุนนี่ หมุนขึ้น หมุนลง ลองหมุนรอบตัวน้องหมาเลย ไปเลย นี่ นี่ ให้น้องหมาหันหน้าครับ นี่ มาหาเด็กๆทุกคนเลย และลองเปลี่ยนสีดูซิ เอ๊ะ เปลี่ยนสีอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆบอกคุณครูยอดหน่อยครับ เปลี่ยนสีโมเดลอยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนไหนชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อย ใช่ใช่ที่เด็กๆชี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ เอาพูดพร้อมกันครับ Edit Color เยี่ยมมากครับ คลิกเลยอยากได้น้องหมาสีไหนเนี่ย สีชมพูเลยดีกว่า หวานแหววจึงดึง โอ้โห เป็นไงล่ะ เมื่อเรียบร้อยตามใจชอบแล้วนะครับนะ เด็กๆอาจจะปรับแต่งได้ตามใจชอบอีกนิดนึงอ้าวหมุนหมุนหมุนอีกนิดนึง ปึ๊บนะครับ เมื่อภาพนี้ได้ภาพที่ต้องการแล้วนะครับ เด็กๆ คลิกที่กระดาษหนึ่งครั้ง ปึ้ง เป็นอันเสร็จครับ เรียบร้อยนะครับ เด็กๆลองเล่นดูนะครับ หากใครไม่มี Paint 3D นะครับ เด็กๆลองวาดรูปดูก็ได้ครับ ในกระดาษนะ ลองดูนะครับ วันนี้คุณครูยอดฝากไว้นะครับกับ 3D Models เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเด็กๆเริ่มเห็นประโยชน์ของโปรแกรม Paint 3D มากขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เด็กๆวันนี้ครับ รู้จักกับเครื่องมือ 3D Model ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้เด็กๆได้ วาดภาพรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้ภาพคนก็ใช้ 3D Model ช่วยได้ อยากได้รูปร่างแบบน้องหมาก็ใช้ 3D Model ช่วยได้ และที่สำคัญครับ 3D Model ทำให้ภาพของเด็กๆนั้นเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น บอกแล้วนี่คือประโยชน์ของ Paint 3D นะครับนะซึ่งทำให้ภาพของเราเนี่ยเหมือนจริงกว่าโปรแกรม Paint ที่เราเคยเรียนตอนเทอมที่ 1 นั่นเองนะครับ วันนี้เด็กๆรู้จักกับอีกหนึ่งเครื่องมือเพิ่มไปแล้ว นั่นคือโปรแกรม 3D Model นะครับคุณครูยอดขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ 1 โปรแกรมที่คุณครูยอดฝากไปเมื่อครั้งที่แล้วนั่นคือ Pattern Shape นะครับ ใครที่มีโปรแกรม Paint 3D อยู่แล้วก็สามารถไปสนุกไปเล่นไปทดลองนะครับ ไปฝึกใช้ใน Pattern Shape ได้ก็เหมือนกันฝากเอาไว้ครับสำหรับเด็กๆทุกคนเลย ทดลองเล่นทดลองใช้กันนะครับผม มาเลยครับพบกับภารกิจของเราในวันนี้ครับ หน้าที่ 61 ครับ เด็กๆ เปิดไปพร้อมกันเลย พร้อมกับดินสอ 1 แท่งครับผม วันนี้ครับจะพบกับพี่คลิกเรนเจอร์ที่วันนี้ไม่ได้มาต่อสู้ใครนะ แต่ว่าจะมาเป็นช่างภาพนะครับ เป็นคนถ่ายภาพให้พวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจในวันนี้พี่คลิกบอกว่าให้เด็กๆช่วยกันทำเครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะครับนะทับรูปภาพที่ได้จากกล้องของแต่ละคน เด็กๆลองดูครับ วันนี้พี่คลิกเรนเจอร์ทั้ง 4 เลยครับ ล้อมรอบเจ้านกเอาไว้ใช่ไหมครับ มี 4 มุมเลย มีด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับ พร้อมกับกล้องถ่ายรูปของตัวเองดูซิพี่คลิกเรนเจอร์แต่ละสีนะครับ จะถ่ายรูปนกออกมาได้เป็นภาพไหนไปดูข้อที่ 1 ครับพี่คลิกเรนเจอร์สีเขียวนะครับ เด็กๆสังเกตดูดีๆครับ เขายืนตรงไหนของนกครับ เขายืนด้านหน้านกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่คลิกเรนเจอร์สีเขียวถ่ายรูปนกจากตรงเนี้ย เด็กๆคิดว่ารูปนกที่ได้จะเป็นแบบไหนครับ ภาพนกที่ 1 หรือภาพนกที่ 2 ครับ เยี่ยมมากครับ เป็นภาพนกที่ 1 คือภาพนกจากด้านหน้าเลย กากบาททับภาพนกที่ 1 เลยครับ ส่วนข้อที่ 2 3 4 ลองดูนะฮะว่าสีชมพูสีฟ้าและสีแดงเนี่ยเขาถ่ายมาจากมุมนั้นๆเนี่ยจะได้พี่นกในมุมมองแบบไหนเด็กๆลองสังเกตด้วยตัวเองนะฮะและกากบาทให้ครบครับผม ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี